สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราพาไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันครับ เกิดขึ้นที่ใต้สะพานลอยหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับ อยู่ในท่อระบายน้ำครับ ตำรวจและก็นักศึกษากลุ่มนี้ครับ เขาจ้องจ้องมองมองดูดูหาอะไรกันอยู่ครับ ที่อยู่ในท่อ มันส่งเสียงร้องอยู่ข้างในครับ ช่วยกันตามหาเสียงครับ เอ๊ะอะไรครับที่ร้องอยู่ในท่อ นี่ก็มาอีกคนนะครับ นักศึกษาครับ ก็มาช่วยกันฟังครับ ว่าเป็นเสียงอะไรครับ อยู่ในท่อมาช่วยกันหามาช่วยกันดูครับ ลุ้นกันครับ เอ๊ะอยู่ไหน เอ๊ะน่าอยู่ไหนครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับ ว่าเสียงอะไรครับ เสียงลูกแมวชัดๆเลยครับ ไม่ใช่เสียงลูกเป็ดแน่นอนครับ เสียงร้องเมียวเมียวเมียวแบบนี้ครับ มันเข้าไปติดอยู่ในท่อระบายน้ำได้ยังไงครับ ก็นี่แหละครับ ต้องแจ้งไปทางเจ้าหน้าที่ชุดเทศกิจของเทศบาลเมืองเขารูปช้างครับ ให้มางัดท่อเหล็กระบายน้ำนะครับ ท่อนี้ค่อนข้าง งัดยากนะครับ หนักนะครับเนี่ยครับ เป็นหลายกิโลครับเนี่ยครับ ต้องช่วยกันงัด ต้องช่วยกันแงะครับ มาเลยครับทีมฮีโร่ของเราครับ ต้องมาช่วยครับ เสียงลูกแมวติดอยู่ข้างในร้องเมียวเมียวเมียวอยู่เลยครับ นี่นักศึกษากลุ่มนี้ก็คอยลุ้นครับจะช่วยขึ้นมาได้ไหมครับ ใช้ทั้งชะแลง ใช้ทั้งค้อนพร ทั้งทุบทั้งแงะทั้งงัดครับ เอาให้เร็วที่สุดครับ เพราะว่าแมวเนี่ยยังส่งเสียงร้องอยู่ข้างในเลยครับ น่าจะเข้าไปติดอยู่ นานพอสมควรแล้วครับ อ้าว หุยเล่หุยหนึ่งสองสามครับ ไหวไหมครับ อ้าว อื้ออีกนิดหนึ่งพี่ อ้าว นิดนึงครับพี่ ระวังครับ ระวังมือ ระวังตีนครับ ระวังครับ เอ้ยแม่นี่ครับ แม่ลุ้นกันครับ หนักนะครับ นั่นครับ ทีนี้มาดูครับว่าช่วยได้ไม่ได้ครับ มาดูกันครับ
เอาได้เลย
ถ้าไปลูกนู่นมาปักเดียว
นั่นทีนี้มันโดนตำเบื่อถ้าว่าตกใจก้าวเลยนู่น
โลตาลังตาตีนเนาะ
เจอไหมเจอไหม
ก้าวได้เลย
แต่ว่าเด็กเด็กเด็กร้อง
สุดท้ายก็ช่วยขึ้นมาได้ครับ มันเข้าไปหลงอยู่ในใต้ท่อระบายน้ำครับ เข้าไปได้ยังไงครับ ลูกแมวตัวนี้ครับ จะว่ามันจะตกลงไปจาก แท่งเหล็กที่เป็นช่องก็ตัวใหญ่นะครับ หรือมันน่าจะเดินพัดหลงไปตามท่อนี่ก็เป็นไปได้ครับ เดินไปแล้วก็สุดปลายทางก็ออกไม่ได้ก็ร้องเมียวเมียวเมียวให้คนช่วยอยู่นี่ครับดูครับน่าสงสารจริงๆครับ อือหือตัวนี่งอมแงมเลยครับเนี่ยครับ ดีนะครับที่นักศึกษากลุ่มนี้มาเห็นและช่วยไว้ครับ เราไปฟังนักศึกษากันครับว่าเขาพบเห็นลูกแมวอย่างนี้ได้ยังไง
ว่าเล่นเล่นเฟซอะค่ะ แล้วก็เพื่อนลง story อะค่ะ แต่ว่าเพื่อนก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะมันอยู่ในท่อ พวกหนูก็เลยมาดูแล้วก็โทรไปที่หน่วยงาน